บันทึกวิดีโอ
ได้นะ
ได้ ได้แล้ว ตรงนั้นเป็นเป็นเป็นดอกทิวลิป ขออนุญาตครับแป๊บนึงครับ มา หันหน้ามา อืม ยกนิ้วพอละเดี๋ยวแบ่งคนอื่นบันทึกภาพบ้าง